สวัสดีค่ะใส่คนเลยค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนี่อีกแล้วจ้ากลับมาอีกครั้งนะคะ กับการท้าทายตัวเอง ล่าสุดก็คือแบบเล่น Facebook อยู่ดีๆ แล้วก็แบบไปเจอโพสต์หนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย คนธรรมดาสามารถเรียนขับเครื่องบินได้แล้วฉันน่าใฝ่ฝันมาตลอดอยากไปเป็นนก เพราะฉันบินเก่งบินบ่อยอะไรอย่างนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยมันเป็นการท้าทายตัวเองอยู่นะ เป็นการฝึกฝนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ อันนี้เป็นกิจกรรมน่าทำแต่ว่าตอนเนี้ยเช้ามากๆ ดูตาดิยังไม่ตื่นเลย คือแบบว่าเราจะต้องขับรถมุ่งหน้านะคะ จากบ้านอะไปสถานที่เรียนอะค่อนข้างไกลมากนะคะ เพราะว่าคอร์สเรียนเนี้ยก็คือว่าจะต้องเรียนได้เฉพาะตอนเช้ามืดไปเลยนะ ช่วงแดดแรกนะ หรือว่าก่อนฟ้าตก ก็คือก่อนพระอาทิตย์ตกนั่นเองนะ คนอย่างแนนเป็นนกที่ตื่นเช้าอยู่แล้ว เราโลกนี้ที่สดใสเราก็เลยไปรอบเช้าค่ะ แต่ก่อนจะไปก็คือจะไปหน้านี้ไม่ได้ เพราะว่าเวลาเรียนขับเครื่องบินน่ะ เวลาเราอยู่บนฟ้า เราจะอยู่ใกล้แสงแดดมากถึงมากที่สุดนึกออกปะคือฉะนั้นแล้วว่าผิวเราจะโดนทำลายได้ง่ายมากๆเลยฉะนั้นก็ต้องแต่งหน้าก่อนบำรุงก่อนนะจ๊ะ ก็เลยจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ กาวิด Triple วิตามินซี Booster เซรั่มคือตอนที่อยู่อเมริกา คือเป็นตัวที่แบบช่วยในเรื่องของสิว กู้ผิวหน้าต่างๆ ตอนไปอเมริกาอย่างที่นั่นบอกทุกคนนะคะว่าแบบเออ คือผิวหน้านั่นน่ะแพ้ง่ายมาก กลับมาก็เป็นคนแบบเป็นสิวง่ายอะไรง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปอเมริการอบเนี้ยที่ผ่านมาใช่ไหมพกตัวกาวิดไปอ่ะ ก็คือดี ผิวหน้าไม่ได้แย่อย่างรอบแรกรอบสองแบบว่า คือเซรั่มวันนี้ที่แนนใช้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของผิวหน้ากระจ่างใสผิวเปล่งประกายค่ะ แล้วก็ช่วยปรับสีผิวนะคะ จากที่เข้มๆเนี่ยให้แบบผิวใสขึ้นผิวสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นวันนี้ที่แนนบอกไปนะว่าเราจะต้องไปเจอแดดแบบระยะประชิดอะต้องยิ่งบำรุงเลย เขาจะรวม สาม อนุพันธ์ของวิตามินซีบริสุทธิ์ไว้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนผสมสารสกัดแบบสูตรเฉพาะของกาวิดเขาเลยนะ คือเขาจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราอะกระจ่างใส ไม่ไวต่อแดด ก็คือไม่ทำให้ผิวหน้าของเราบางลงนะคะ ก็ทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนสม่ำเสมอค่ะ แถมตัวนี้นะที่เลือกใช้อะเพราะว่าเขาจะช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนี่อย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็คือพาวนไปย้ำอีกรอบนึงแบบนี้ได้เลย ช่วยทำให้ผิวของเราเปล่งปลั่งอิ่มน้ำนะคะ ผิวสุขภาพดีไม่แห้งกร้านนั่นเอง แถมยังช่วยลดการระคายเคืองกับผิวหน้านะคะ เมื่อต้องสัมผัสกับแสงแดด ใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ น้ำหอมพาราเบน แล้วก็สีนี่นะจ๊ะ feel แบบใสๆไปเลย แล้วก็คือซึมซาบสู่ผิวไวมาก ไม่เหนียวเนอะหนะ โอเค บำรุงเสร็จแล้ว ทากันแดดด้วย นั่นก็สิ่งสำคัญนะคะ แล้วเราก็จะมุ่งหน้าออกไปกันนะคะ นี่ แอบตบแป้งนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยนิดนึง เพราะว่าเราไปแบบจะขับเครื่องบินทั้งทีเนาะเราก็ต้องมีเก็บรูปเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ แต่ว่าผิวหน้าเราก็มั่นใจได้เลยว่าได้รับการบำรุงอย่างดีเยี่ยมจากกาวิชนั่นเองค่ะไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปก่อนเดี๋ยวก่อนที่สายไปมากกว่านี้เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแรงแล้วเราจะขับไม่ได้นะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ Friend Flying นะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าใครที่อยากบินได้นะคะ ก็มาที่นี่ได้เลย เพราะแนนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากบินได้ทุกคน ความใฝ่ฝันของเราเลยว่าแบบเอ้ยปกติเราอ่ะได้แต่นั่งอยู่ข้างหลังเนาะเป็นผู้โดยสาร แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสมาแล้ว รู้สึกว่าอยากท้าทายตัวเอง อยากแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเว้ย เราจะได้ไปพูดปากต่อปากได้ว่าแบบเฮ้ยฉันเคยขับเครื่องบินนะจ๊ะทำเป็นเล่นไป แต่ว่าไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานเลย แต่มีใจรักแบบที่ชอบแบบน้องแนนนะ ก็มาที่นี่ได้เพราะว่าจะมีคุณครูนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่กับเราในเครื่อง แล้วก็พาเราบินไปนะคะ อันนี้นั่นอะไปหนึ่งชั่วโมงในการจองมาคือบินหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน ตอนนี้ที่เราอยู่นะคะ อยู่แบบเออตรงใกล้ๆมหาชัยและ ก็คือแบบหลุดจากกรุงเทพมาน้อยนึงเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เครื่องบินเร็วกว่ารถไม่ติดบนท้องฟ้าเนี่ยนะ คือมันกว้างใหญ่ไพศาล ฉะนั้นแล้วครูแจ้งแนนบอกว่าจะพาแนนไปไหนรู้ไหม พัทยา เกาะล้าน เกาะสีชัง ดิฉันก็ตกใจแป๊บนึง เฮ้ย ได้หรอ เขาบอกว่า เฮ้ย บินไปน่ะ เหมือนดีดนิ้ว แป๊บเดียวถึงจ้า คือต้องบอกก่อนนะคะ คลิปนี้จะไม่ใส่แมสนะคะ เพราะว่าเราตรวจ เอ ที เค มาแล้วทั้งแนนแล้วก็คุณครูนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงจ้า แต่ว่าจริงๆมีเหตุผลที่ไม่ใส่แมสนะคะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นอยู่ข้างบนนะเออแรงกดอากาศอะมันมันแบบว่ามันเยอะ ถ้าเราใส่เข้าไปมันจะทำให้เกิดภาวะหายใจไม่ทั่วถึงนะคะ อาจจะเกิดการช็อกได้ เวียนหัวได้ อ้วกได้อะไรได้นะคะ ฉะนั้นแล้วก็ไม่ใส่แมสนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าต้องเป็นห่วงนะ สู้ตายครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ทุกคน โอเค
ไม่มีนะครับ
ใจเต้นละ ใจเต้นละ เริ่มละ โอเค
อ่าจ้ะ
เลิกลักละ นาเลิกลักละ พร้อมยัง ถามตัวเองอะพร้อมหรือยัง
ต้องฟังแล้วก็พูดเวลาจะพูดพูดผ่านไมค์
เฮ้ย เท่ยังอะบ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟัง เออ เปิดเครื่องแล้ว นี่ตื่นเต้น เหมือนมัน ตอนนี้นะคะแนนก็อยู่บนเครื่องบินแล้วค่ะ จะบอกว่าบินมาถึงเกาะล้านชลบุรี คือไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเห็นบรรยากาศโดยรอบเกาะล้านใกล้ชิดขนาดนี้ วิวมุมสูงเนี่ยคือดีมาก สวยมากๆเลยนะคะ ธรรมชาติน้ำสวยน้ำดีไปหมดเลย และอยู่บนเครื่องบินคือสามารถนั่งได้ปกติ เห็นเหมือนแบบเราอยู่บนโดรนอะทุกคนนึกออกไหมและนี่คือครั้งแรกที่ทำอะไรแบบนี้รู้สึกประทับใจมากรู้สึกตัดสินใจไม่ผิดที่ได้ทำเลยอะทุกคน และการขับเครื่องบินครั้งแรกของแนนครั้งนี้นะคะ จริงๆก็คือครูเป็นคนขับนั่นแหละค่ะ แต่ว่าครูก็มีแนนโยกซ้ายโยกขวาบ้างนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการแบบเปิดทางได้ดี เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เอ้ย ขับเครื่องบินเนี่ยมันขับง่ายนะ ไม่ได้ขับยากขนาดนั้น แต่ว่ายังไงแล้วทีนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปเรียนกันนะคะ ที่สุดของที่สุดนะ ฉันบอกเลยว่า feel good แล้วฉันก็ตัดสินใจแล้วเรียบร้อยว่า เดี๋ยวซื้อเครื่องบินละพูดเรื่องจริงดีมาก อยากให้คนได้มาลองแบบ มันต่างจากการนั่งเครื่องไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะ เพราะว่ามันจะแบบใกล้ชิดกว่ามากๆเลยอะแต่ว่าหูแอบอื้อหน่อยๆอะไรเงี้ย ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็คือความสูงไม่ได้มาก สามารถมีอินเทอร์เน็ตได้เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ตอบไลน์ได้อะไรได้อยู่ โทรรับโทรศัพท์ได้อยู่ เมื่อกี้ก็คือไปมาเกาะล้านพัทยาเกาะสีชังนะคะ บางแสนต่างๆนะก็ไปวนมาสุวรรณพรมสุวรรณภูมิฉันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพออยู่บนฟ้าอะไรอะไรมันก็ใกล้กันไปหมดเลยนะงั้นวันนี้ต้องขอบคุณครูพัดมากนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมชื่อกิตครับ
อ้าวแล้วพัดมาจากไหนขอบคุณครูกิตมากๆนะคะได้วันนี้ก็สนุกเต็มที่เหลือเกินนะคะเรามีนัดกับครูแล้วไปทริปหน้า ยัง
ไปไหนดี
เออไปไหนดีทุกคนอยากให้แนนไปไหนกับครูอะคะก็ลองคอมเมนต์บอกกันเพราะว่าเราจะพาเที่ยวโดยเครื่องบินนี้
เอาลำใหญ่กว่านี้
ลำใหญ่กว่านี้เอาไปไปลำใหญ่กว่านี้ขอบคุณนะคะใครสนใจก็สามารถจองเข้ามาได้นะคะทุกคนอันนี้บอกก่อนว่าแนนจองมาในโปร แปดพัน กว่าบาทนะคะนั่งได้สองที่นั่งก็คือแนนกับครูก็คือบินขึ้นบินคนเดียวนั่นแหละว่าง่ายๆนะทุกคนที่บอกประสบการณ์ครั้งนี้จะบอกว่า คือตาตึงมากๆเลยอะทุกคนคือมันแบบดีมาก เดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าขึ้นไป feeling มันมียังไงบ้างนะจ๊ะทุกคนแต่ยังต้องบอกก่อนว่าขึ้นไปข้างบนอะคือแดดแรงมาก ก็อย่างที่เห็นคือเราแทบจะปะทะกับพระอาทิตย์อยู่แล้วเนาะโชคดีที่วันนี้บำรุงมาอย่างดีนะคะ จากกาวิชนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยกาวิช Triple วิตามินซี Booster Serum นะคะบำรุงผิวหน้ามาให้ผิวหน้าชุ่มฉ่ำนะคะ ป้องกันผิวไม่ให้ไวต่อแสงแดดนะคะ วันนี้เนี่ย คือสุดๆละ ดีนะที่ทาบำรุงมานะคะ แต่ว่าตอนนี้จะต้องบอกก่อนว่าทางกาวิชนะคะ เขามีการ collab กับทาง Araya โปร หกจุดหก นี้ ซื้อสินค้าใดก็ได้ของทางกาวิชนะคะ ครบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รับขวดนี้เลย Araya Extra Sensitive Feminine Cleanser นี่ไปบำรุงน้องสาวไปทำความสะอาดน้องสาวนะคะ หน้าสวยน้องก็ต้องสวยด้วยนะจ๊ะ ขวดนี้นะคะของ Araya เนี่ยราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรีไปเลยนะจ๊ะ เมื่อซื้อกาวิชครบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เฉพาะโปร หกจุดหก นี้นะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ แปด มิถุนายนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัว Araya เนี่ยเขาเด่นเขาดังอยู่แล้ว น้องสาวสะอาดนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งทำให้เราไม่อึดอัดไม่อับไม่ชื้นนะจ๊ะ อย่าลืมนะ แจกฟรีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนิดนึง เทียบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จ่ายไปประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ขนาดนี้ ส่วนตัวแนนแนนแบบ เฮ้ย แนนให้ สิบ เต็ม สิบ เลย เพราะว่ามันไม่ได้เจอง่ายๆ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบมาเป็นนักบินได้จะอยู่บนเครื่องบินได้อะแต่ครั้งนี้เราสามารถซื้อประสบการณ์เราได้ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มครั้งนี้มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย เราไม่เคยเห็นเกาะล้านจากมุมสูงอ่ะนึกออกปะแล้วเราได้เห็นน่ะ ประสบการณ์ครั้งนี้นะคะ เราสามารถจ่ายเงินซื้อได้ ใครที่พอมีเวลาแล้วอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆนะ เชื่อแนนเถอะคุ้ม เพราะว่าอย่างแนนอะแบบไปเกาะล้านนะหลายรอบมาก แนนไม่เคยเห็นเกาะล้านจากมุมบนนึกออกปะหรือว่าต่อให้เราใช้โดรนบินอะก็ไม่เห็นทั้งเกาะ แต่ครั้งเนี้ยคือแนนเห็นทั้งเกาะล้านนะแบบ อยู่ตรงเนี้ยแล้วคือครูกิจอะดีมาก เพราะว่าในการเดินทางไปอะแนนก็แบบเอ้ยเราเพิ่งเจอครูครั้งแรกอะเนาะแต่ครูแบบใจดีมาก เมาส์มอยนู่นนี่นั่นโน่นคอยให้ความรู้ด้วยว่ามีตรงนี้เกาะนี้ตรงนี้เป็นอันนี้ ตรงนี้เป็นน้ำทะเลตรงนี้จะมีปลาแบบนี้ อันนี้ดำๆเนี่ยเรียกอะไร คือแบบดีมากเลยอะแล้วครูก็สอนแบบใจเย็นมากๆนะคะในการให้เราบังคับเครื่องบิน คือแบบว่าอาจจะไม่ได้บังคับตลอดทางนะ เพราะว่าเขาใช้ระบบ autopilot เนาะ แต่ว่าอย่างน้อยฉันก็พูดได้ว่าฉันเคยแบบโยกซ้ายโยกขวาเครื่องบินมาแล้วจ้า ไม่ยาก แต่ว่าต้องเหมือนกะจังหวะมือให้ถูก เพราะว่าพอเราหักนิดนึงคือแบบมันก็ไปอย่างนี้เลยอะเออคือแบบมันขับเหมือนรถอะเวลาแบบเออมันก็ต้องค่อยๆแตะค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนกันเลยนะคะ แต่นะเชื่อว่าถ้าฉันมาเรียนอย่างจริงจัง เป็นนักบินสาวที่เก่งแน่นอน มันหน้าไว้ก่อน ตอนนี้ขอตัวกลับบ้านไปเก็บตังค์ <laughs> ซื้อเครื่องบินดีกว่า ซื้อเครื่องบินไม่ว่านะ ต้องหาที่จอดเครื่องบินอีกยังไงใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์มอยบอกกันเข้ามานะคะ แล้วใครมีความฝันอยากเป็นนักบินอยากเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนที่น้องแนนเคยฝันนะ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมบำรุงผิวหน้าแล้วก็ล้างน้องสาวให้สะอาดด้วยนะคะ